ที่นี่ที่ไหน แต่ที่แน่ๆมันร้อนมากๆ เวลาบ่ายโมง แถวแถวอัมพวา หยุดถ่ายก่อนไหม หยุดถ่ายก่อนไหม ถ่าย มันมันเห็นอะไรอ่ะเนี่ย อันนี้มันเห็นอะไร
ก็ถ่ายเก็บไว้ไงเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีรูปเข้าใจไหมพอไม่ถ่ายรูปก็บ่นว่าเดี๋ยวมันไม่มีรูปนู่นนี่นั่นเลยพอถ่ายนะคะก็บ่น
อืม อืมอืม อืม
ร้อนนู่นนี่อะไรจะเอาอะไร
น่ากิน เขาเรียกว่าอะไรนะ กาแฟ
กาแฟอบควันเทียน
กาแฟอบควันเทียนนะครับ ไม่เคยไม่เคยดื่มอะไรแบบนี้มาก่อน เดี๋ยวต้องลอง โอ้ อันนี้คนละแก้วนะครับ แต่ละคนนี่คือ สั่งแบบ ไม่ปกติกันทุกคน
นี่นี่ดู ดูด้วย จะสั่งส้มโอหมด เลยได้อันนี้มา
ก็นี่มันไม่ใช่หน้าส้มโอ
ถูก
ใช่ปะ
ไม่เราคิดว่าไม่ใช่ในความ
ตอนนี้มาถึงจานแกรนนะครับ อันนี้สั่งขนมอีกอย่างเนี่ย น่ากินเลย ปะกิน
ไป โอ้
ไปไหน
ไปวนตรงนี้รอบนึงแล้วไปเลย
อ่ะปะปะปะ
ได้อยู่
ตอนนี้บ่ายสาม มาปัดเป็นบ่ายสามแล้วกันจากคาเฟ่นะครับ เราก็ได้มาถึงที่พักของเราเรือนเสน่หา
เป็นไงชอบไหม ชอบ
<laughs> ถามถามคุณใจใจ คุณคุณใจใจยังงงอยู่ ว้าว อือหือสวยเลยอ่ะแล้วห้องมีกลิ่นหอมด้วย อืม โหคือดูจากแสงแล้วหลับลืมตื่นแน่นอน โอ้โห สุดยอดอ่ะ คือแต่งสวยมาก น่าอยู่มากครับ ใครต้องการแบบ พักผ่อนคือแบบ โคตร feel ได้เพิ่มพลัง รู้เลยว่าของค่ายไหน คือที่นี่เนี่ย พี่ reception บอกว่า คุณเจ้าของเป็นนักสะสมของเก่านะครับ คือแบบว่า คือแต่งสวยเลยแล้วก็ของเก่าคือคุมธีมมากๆ มีสระว่ายน้ำด้วย โอ้ my god อืม อืมคือแบบ บรรยากาศคือ สงบดีงามมาก ไม่รู้ว่าเพราะว่ามาวัน ธรรมดาหรือเปล่า
ลำบากนิดนึง
ลำบากไหม เออ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ไหมได้อยู่ ไหน คุณใจใจอธิบายกระติกรุ่นนี้สิ <laughs> อันไหน
ดูสิ
อันนี้มันคือกระติกอะไร ตอน
กระติกน้ำ
น่าจะโบราณมากเลยใช่ไหม
เออกระติกน้ำแข็งนี่แหละ
สมัยนี้ สมัยนี้คือต้องเป็นกระติก
สมัยก่อนเนี่ยคนขายไอติมก็จะใส่กระติกอย่างนี้หิ้วไว้เนี่ย
ต้องเป็นใส่นี้ ไอปิ่นโตอย่างนี้ยังได้อยู่ แต่เดี๋ยวนี้รูปมันจะทันสมัยขึ้น ไอกระติกนี้สมัยนี้คงเป็นกระติกพลาสติกหมดแล้วอ่าแต่แต่ไอไออย่างกระไอโถงนี้ผมทัน ไอไอกระโถงนี้ผมทัน
ไอยาแก้ปวดปวดหายใช่ไหม
อ่า
เมื่อก่อนนี้ตอนแม่ท้องใหม่ๆอ่ะแม่ชอบปวดหัวก็ไปซื้อยา
อ่า อ่าฮะ
ยาปวดหายมากินไอ้พวกก็เล่าว่า แก แกกินยาแก้ปวดหายเดี๋ยวเดี๋ยวลูกออกมาหัวมันยาวขนาดนี้
<laughs> ไอทันใจอะผมทัน
สัตว์นอน ทันใจแล้วก็มีประสาทนอนแรดแล้วก็ปวดหายเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ประสาทนอนแรดมันไม่เห็นแล้ว
ไม่ไม่มีแล้วใช่
อืมตรงตรงนี้มันตรงนี้ไม่ใช่โซนแบบขายของ
อ๋อ
ไอ้นี่ไง
มันต้องไปอีก
อ่ะป่าป่าป่าแม่ลูก อ้าวคุณใจใจไม่มาหลายปีเหรอทำไมหมวยไม่พาแม่มา
มาตอนนั้นมาแล้วที่ไปคลองโคน
บางคน
อุ้ยมากับเพื่อน
ไม่
ไอ้เล็กเหรอ
รหัสน่ะ
อ๋อ
อ่าฮะ
แนนแนน
อืม
เจอมะพร้าวแก้วค่ะเพราะว่ามีเพื่อนชอบกิน ใส่ยังไงคะ
เอออันนี้ร้อยยี่สิบค่ะอันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
แบบนี้อันนี้เป็นแบบกรอบ
ใช่ค่ะนั้นกรอบๆค่ะสามห้าสามพันร้อยค่ะ
ๆเอานิ่มๆไหมอ่ะ อันนี้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะร้อยยี่สิบ
เหรอ
อ่ะ
ช้อปปิ้งอย่างเมามันหนึ่งเอาคุณค่ะ
ไม่ถือด้วยค่ะ
เออ ถือสิคะลูกสาว
ช่วยกันดิค่ะ
เออ
แห่
อืม
มาแล้วยังไม่ตายเลยขายเพื่อนของเจ๊ช่วย
เอาไปซอยพริกซอยหอมบีบมะนาวก็ได้จ้ะได้ทั้งสองอย่างเลยได้
ไม่
พอดีว่ากำลังคิดว่าจะซื้อแล้วส่งไปที่เชียงใหม่
แต่มันเป็นปลาเค็มนะครับ เดี๋ยวใส่ถุงให้เอาไปย่างปลัดก็ได้
อ่ะเดินตัดไปคุณใจใจ อืม อันนี้คือสถานที่เช็คอินประจำทริปนะครับ ทุกทริปที่ไปต้องเจอสถานีตำรวจก็ไม่รู้ว่าทำไม เข้าไปมอบตัวยัง
เขาอยาก เขาอยากให้คุณเข้าไป
อ๋อเหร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 อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดู
อัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจค่ะ ถ่ายรูปตรงนี้ให้หน่อยเอาเห็นป้าย เอาแบบเอาแบบเห็นป้ายนะ ถ้าคุณไปอยู่ เพื่อนแนะนำมา เอาต้มยำกุ้งน้ำใสไหม
ไม่เอาเดี๋ยวดูก่อน ฉันเบื่อ
วันนี้วันนี้
ก็มีเป็นเนื้อปลาเก๋านะคะ
อืม
เอามายำ
อาปาอาชูชิปลาทูค่ะ
เออ
เอาเอาเว้ย
ต้องให้พร้อมหน้าพร้อมตา
เขาเอาปลาหมึกมาล่อเราแล้วอ่ะ อันนี้สุดท้ายก็เป็น สุดท้ายก็เป็นต้มต้มที่เขาชื่นชอบ เผ็ดชนเผ็ดที่เขาชื่นชอบ
แล้วเยอะเกินคาดด้วย
เอาแล้วคิดว่ามาเท่าไหร่
คิดว่ามาแบบสามต่อสามตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มีอะไรจืดๆให้เราไหม
นึกนึกนึกว่าเขาตัดครึ่ง
อันนี้เราตัดครึ่ง
มีมีปลากระพงทอดแล้วก็มีอันนี้จืดๆอันนี้มันก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
โอเค very good
ไม่เผ็ดหรอก
โอเค อ่าไปไปทานข้าวทานทาน อันนี้คือ อันนี้คือเซตคนหิวนะครับ เซตคนหิวที่มากันสามคน ซึ่งปกติแล้วทานกันเท่าเอ่ออาหารมดเยี่ยม
เออเราไม่ได้เอาแม่นั่นไปหรอก
ไหนรีวิวเมื่อคืน นั่นดีนั่นดี นั่นดีเฮ้ยนั่นดี
คุณอยากไป ซื้อผลไม้ปะล่ะ
อืม อืม
แล้วน้ำฝนมันจะออกหวานหวาน
อืม โอ้ตลาดเช้า ไม่คิดว่ามันจะอลังการขนาดนี้
โอ้ปากหน้าซึ้งมากเลย
โอ้ <laughs> ไม่คือ feel แบบ feel ผิดกับเมื่อวานมากๆเออนี่มา มันโชว์หิวโซ่เหรอนี่ต้องมุมนี้ต้องมุมแบบมีดอกดอก <laughs> เพื่ออะไร
แล้วก็
อือหือ
แล้วก็มานั่งตรงนี้
มันตื่นไปตลาดทำไม
อืม
ทำไมอ่ะ
หืม บรรยากาศชิคชิค ชอบ <laughs> ขึ้นรถเร็ว อืมคุณแม่ต้องเหนื่อยล้า อะไรครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดินเข้ามาที่กองอำนวยการได้เลยนะครับ มาชมวัตถุมงคลกันก่อนนะ เป็นการทำบุญไม่ต่ำกว่าสามรอบนะครับ หรือว่าสามารถที่จะมาทำบุญได้นะเลย นะรวมไปถึง จำปีมีโชคนะครับท่านก็
ไหนอาการเป็นไงบ้าง
ของเขาดีจริงๆเลยค่ะ
สปอนเซอร์มีไหม
เขาเอามาแจกค่ะเมื่อไหร่ก็บอกเอามาแจกค่ะ
เอา เอามีน้ำแจกด้วย
อ่า
การก็คือ คุณว่าหมวยจะรอดไหม ยังไงเราต้องอย่างนี้ไปเลยใช่ไหม เราต้องอย่างนี้ไปเลยใช่ไหม
เรียบร้อย
แม่เอาดีกว่าแกะดีกว่า แม่บอกให้ตอกลงไปเลยดูสิหนึ่งสองสาม
เอ้ย congratulation
เต็ม เต็มเลย ตลาดตรงนู้นใช่ไหม
ระวังรถนะครับ
อันนี้คือวัดแบบเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวสมุทรสงครามนะคะ คือวัดเพชรสมุทรวรวิหาร จบ ประวัติ จำไม่ได้
กระชับปาก ชอบการเดินตามหาสักอย่างของแม่ลูกคู่นี้มาก
อยากไปดูตลาดร่มหุบไหม
อืม
นักท่องเที่ยวท่านหนึ่งเหรอคะ
ใช่
อันนี้เนี่ยตลาดล้มหุบเดี๋ยวเดี๋ยวพอรถไฟมาทุกอย่างก็จะฟุบขึ้นไปอย่างรวดเร็ว แต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นตลาดสด
อ๋ออ๋อแล้วเขาเก็บขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
เขาก็จะเก็บอย่างรวดเร็วแบบ
อันนี้ช่างภาพทั่วโลกนะครับ คนเยอะมากอ่ะ สถานีแม่กลอง เจอคนคุ้นๆล้มละลายยัง
ล้มละลาย
เอาเอาส่งไปไม่ได้
ล้มละลายยังครับแม่ค้า
จ้า ต้องหาที่ปักหลักถ้าจะดูตลาดอะนะ
อ่า
เร็วซื้อ อันนี้ไปไปไป
มีภาษาญี่ปุ่นด้วยเจ๋งมาก อ๋อเขาต้องเอาโซ่ขึ้นเลยเว้ย กันคนกันคนกระโดด เท่จัง
คุณไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม
ไม่เคยไม่
อ้าวป้ายใหม่แล้วนะ ป้ายเก่าห้ามใช้ใช้ป้ายใหม่แล้ว แหมจริงๆนะ เออเฮ้ยห่อหิ้วยังรถขันมากมาเนี่ย นี่ไง ห่อหิ้วมาไม่เห็นเลย
อ๋อรอบนี้เขาจะมาเช้า เสียง ใกล้มาก แต่ลมโหดมาก วงแตก
ไม่
อ่ะ
นี่เดี๋ยวพอรถไฟไปใช่ไหม
อ่า
เรายืนท้ายแล้วพอพอมันไปปั๊บประตูจะมาเอาล่มขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใช่ใช่ใช่เห็นแล้ว
แต่มันเข้าไปถ่ายลำบาก
แล้วเขาไปถ่ายยากเขาจองที่ตั้งแต่แรกแล้ว เมามันมากบอกเลย ปลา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 
เอาไปถึง
ป่านี้อันนี้ปลากิมของฉันสุกแล้วฮะ ซื้ออะไรไม่ซื้อซื้อปลากิม
เออที่เป็นกะทิไปเถอะปะ
ไป แล้วก็กลับกันนะครับเหมือน feel เหมือนไปพิธีอะไรกันมาเสร็จ แล้วก็แยกย้ายคนทุกชนชาติ ร้านริมเขื่อน
มีเมนูแนะนำ
เป็นปลาทูทอดน้ำปลาค่ะ
เออเอาอันเนี้ยแหละค่ะ
ได้ไหม
ได้
ไม่ต้องถล่มแบบเมื่อวานนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะแกงส้มเหรอ
ปูมากินเจทำไข่แมงดานะคะปูม้านึ่งแบบแกะกุ้งแม่น้ำเผาก็มีค่ะ
หน่อไม้ดอง
อะไร
นะเพื่อนเพื่อนสั่งมาให้ขอบคุณค่ะ
พูดสิ
อืมน่าทานมาก
<laughs> คุณใจใจแบบสงบนิ่ง <laughs> มาละ มาละไซส์ เอ็กซ์ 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 แอล กระดาษมา มาดูสองแม่ลูกถล่ม
นี่สั่งไปแค่สี่อย่าง
เออครั้งเมื่อวานส่งไปสั่งเมื่อวานสั่งไปกี่อย่าง
ห้า
เป็นไง
แทบตาย
คือสั่งเหมือนแบบคนหิวอ่ะ
ไม่มันไอ้นั่นก็อยากกินไอ้นี่ก็อยากกินไง
แต่มากัน
สามคน
เออ เออคืออย่างแน่น นี่สิ อาหารทะเลที่แท้ทรู อันนี้คือให้ดูแบบความกรอบ แล้วก็จานใหญ่มาก
มันต้องประมาณสี่ตัวอยู่แล้วแหละ
อันนี้คือใครรังสรรค์เมนูนี้ขึ้นมาครับ สุดยอดมาก
อ้าวว้าวต้องถ่ายรูป
เออ ไหน มีอะไรจะกล่าว
เออ เพื่อนเพื่อนฝากมาให้
<laughs>
<laughs> ตอนอิ่มแล้ว แต่เราก็จะกิน
กินเข้าไปนะคะ จะได้เจริญเติบโต ก็มาถึงตอนจบของคลิปเที่ยว สองวัน หนึ่งคืนอัมพวาแล้วนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยเป็นการมาเที่ยวแบบจริงจังครั้งแรกเลยครับผมถือได้ว่าเปิดหูเปิดตามากครับสำหรับใครที่กำลังหาที่เที่ยวค้างหนึ่งคืนนะครับแบบเดินทางไปไม่ยากเนี่ยก็อยากให้อัมพวาเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับจะเห็นได้ว่าที่กินที่เที่ยวเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยอันนี้เราก็จัดแพลนแบบหลวมๆมาจะได้สะดวกกันสุดท้ายนี้เนี่ยอย่าลืมดูแลสุขภาพและแบ่งเวลาไปเที่ยวกันบ้างนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบคลิปครับผมสวัสดีครับ